献给旅行者三百六十五日สามร้อยหกสิบห้าวันสำหรับนักเดินทาง วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สิ่งล้ำค่าสามประการของชีวิต สิ่งล้ำค่าสามประการของศาสนาคือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ สิ่งล้ำค่าสามประการของธรรมชาติคือ แสงแดด อากาศ และน้ำ สิ่งล้ำค่าสามประการในการพูดคุยคือ เชิญ ขอบคุณ และขอโทษ สิ่งล้ำค่าสามประการของการปฏิบัติตนในสังคมคือ อ่อนน้อมถ่อมตน มีมารยาท และยกย่องชมเชย สิ่งล้ำค่าสามประการของครอบครัวคือ ความเบิกบาน อารมณ์ขัน และความห่วงใยใส่ใจ สิ่งล้ำค่าสามประการของการทำให้ครอบครัวพร้อมหน้าคือ สามัคคี ร่วมสุข และสงบสุข สิ่งล้ำค่าสามประการในการรับประทานอาหารคือ สมดุล รู้จักประมาณ และสำนึกคุณ สิ่งล้ำค่าสามประการของสุขภาพคือ การเดิน มีความต้องการน้อย และมีความสมดุลทางอารมณ์ สิ่งล้ำค่าสามประการของความรู้คือ สามารถพลิกแพลง มีความรู้กว้างขวาง และรู้จริง สิ่งล้ำค่าสามประการของการเรียนคือ ตั้งใจฟัง ยอมรับ และคิดพิจารณา สิ่งล้ำค่าสามประการของการคบมิตรคือ จริงใจ สัตย์ซื่อ และสร้างประโยชน์ สิ่งล้ำค่าสามประการของจิตใจคือ ใจจริง ใจดี และใจกว้าง สิ่งล้ำค่าสามประการของการทำงานคือ เชี่ยวชาญ มีมารยาท และขยันขันแข็ง สิ่งล้ำค่าสามประการในที่ทำงานคือ ปฏิบัติตาม มีความสัตย์จริง และว่าตามกัน